ก้อยหอยค่ะทุกคนก้อยหอย วันนี้เราจะกินก้อยหอยนะจ๊ะ จะได้เข้าบีบบักนาวลงไปเลย ดับข้าวก่อน ผงนัวจ้า <laughs> น้ำปลาจ้า พริกป่นจ้า ชั่ว ข้าวคั่วจ้า ชั่ว หอมแดง กระเทียมซอย ตะไคร้ซอย แล้วก็ พริกซอย แล้วก็หอมเปรย์ หอมเปรย์หอมเปรย์ ชั่ว ชั่ว สาดลงไป โคเลโคเลต่อไปนี้ อืมหอมบักนาว ขาดอย่างหนึ่ง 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 ก้อยหอยขาดน้ำปลาร้าไม่ได้นะจ๊ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปจักหน่อย เพิ่มความนัว อืม หอมปลาร้าขึ้นมาทันที อืม ไหนคือบ่โฟกัส โฟกัส โฟกัส โฟกัสกับสามพอเนาะ เสร็จแล้ว ซิมก่อน อืม แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บ เอาลงจานต่อไปนี้ เสร็จแล้วเราก็จัดลงจานไป บอสระเอียมาเด้อบอสระเอีย บอสระเอียมา เป็นจั่งใดก้อยหอยข้อย เป็นตากินบ่ ซิมเบิ่งซิมเบิ่งกันเด้อ ขอซิมก่อนเด้อ ขอซิมเบิ่งจักหน่อย ใส่กระเทียมไปจักหน่อย ทุกคน ก้อยหอย แซ่บแซ่บ ชิมก่อนบัดนี้ อืม ครับ อืมเข้ากับใบชะพูให้ ใบชะพู อืมแซ่บ แซ่บแซ่บ